หลังนี้ก็บ่ธรรมดา คือในป่า ปลาในเขาหลายอยู่ครับ ครับพี่น้องครับ นี่ มื้อนี้เฮาเตรียมอาหารใส่กุ้งครับ เฮาปั้นเป็นก้อนเรียบร้อยแล้วครับ มื้อนี้เป็นหัวอาหารปลาดุกน้อย ผสมน้ำปลาร้าต้ม ข้าวสวย แล้วก็เพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งก็คือ เนื้อบักพร้าวขูดครับ ผสมกันแล้วครับ สิลองเบิ่งมื้อนี้ สิเป็นจั่งใด เราสิเตรียมให้เรียบร้อยแล้วครับ ใส่ ใส่เป็นก้อน มัดใส่ผ้า ใส่ถุงไป เดี๋ยวเขาไปลงหมายเลยครับ นี่ครับพี่น้อง สภาพหมายของเขา วันนี้น้ำก็จะขึ้นหลายแน่ นี่ครับ เขาสิวางนี่แหละ สิลองในป่าหญ้านี่เบิ่ง เพื่อกุ้งมันสิเข้าไปอยู่นี่ครับ วันนี้แดดคือสิฮ้อนหลาย ก็สิวางลงลึกๆ นี่ครับ เพราะว่าถ้าวางขอบนี่ น้ำมันฮ้อน กุ้งบ่ขึ้นมากินครับ เดี๋ยวเราสิวางหลังหนึ่งก่อน ให้พี่น้องได้เบิ่ง นี่ครับ สิวางในป่านี่ ขยับลงลึกจักหน่อย บีบเหยื่อจักหน่อยหนึ่งนะครับ นี่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปลุยกันต่อเลยครับ ถามมาลุ้นกันตอนแลงครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ค่ำแล้วครับ 5 โมงละ มาเบิ่งสูตรเหยื่อสี่อย่างเฮา สิเป็นจั่งใด สิหมานหรือบ่หมาน เอา เดี๋ยวไปลุ้นนำกันเลยครับ อื้อหือ พี่น้อง ทั้งกุ้งทั้งปลาซิวเลยบาดนี่ ใช้ได้ ใช้ได้เลยสูตรนี้ เบิ่งพี่น้อง เออ เต็มอะยะ หลังนี้ก็บ่ธรรมดา ยังอะยะคือเก่าครับนี่ มาเบิ่งในป่าผักบุ้ง อะยะบ่ โอ้ ตอกแดกตอกแดกอยู่ ดิ้นอยู่ นี่ครับ นี่ครับ สูตรพิเศษเฮา เบิ่ง คือเขาบ่ โอ้ หลังนี้บ่ค่อยหลายปานใด น้ำมันลึกบ่ นี่ครับ รุ่นบ่ล่ะ โอ้ น้อยหนึ่ง บ่หลาย บ่หลาย หลังนี้บ่หลาย เข้าอยู่แต่บ่หลาย นิดหน่อย นิดหน่อย บ่หลายครับ โอ้ น้อยหนึ่ง หลังนี้ก็พอได้พี่น้องเอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ หน่อยหนึ่ง นี่พี่น้อง หลังนี้ก็บ่เสียหายครับนี่ ได้อยู่ ได้อยู่ นี่ครับ <coughs> โอเคอยู่ หมานอยู่ครับ หมานอยู่ โอ้ย บ่ละ อุ้ย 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 ตก เอาเจาะ บ่ได้เอาเจาะ สิคือบ่ อยู่ในป่านี่ โอ้ คือในป่านี่ ป่านี่เข้าหลายอยู่ครับนี่ จัดไปละ ครับ นี่ครับ มาเบิ่งผลงานครับนี่ นี่บ่ค่อยหลายปานใด แต่ว่าก็บ่ต่ำกว่า 5 ขีดครับ ลองเบิ่งเหยื่อสูตรใหม่ครับ พอได้อยู่ครับ 6-7 ขีด 7 ขีดหรือมั้ง ถืกทั้งปลาซิวทั้งกุ้งครับ ละมื้ออื่นเช้าครับ จั่งมาเบิ่งใหม่ มื้อนี้ก็ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ